ทัศน์นะครับที่เรารวบรวมนะครับหมดทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วนะครับว่านะครับเหตุการณ์ทำไมลุงพลนะครับจาก20ทำไมเป็น26อันนี้นะครับมันมีนัยยะสำคัญนะครับถ้าท่านใดนะครับที่ชมข่าวแล้วนะครับเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้ได้ทนายไม่ได้เรื่องหรือเปล่าทนายแกล้งหรือเปล่าทนาย เอาสตุ้งสตังหรือเปล่าอย่าเพิ่งไปโทษทนายนะครับขอความกรุณานะครับเนาะคือนะครับต้องฟังด้วยเหตุด้วยผลนะครับเนาะมันอาจจะมีอะไรผิดพลาดทางเทคนิคนะครับเนาะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคลิปที่ผมจะเปิดไปนี้นะครับ ผมก็นะครับ สมัยนี้นะครับมันเป็นระบบ AI นะครับท่านผู้ชมนะครับมันอาจจะเป็นเสียง AI หรือเปล่าเนาะมาช่วยกันฟังนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับผมเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับเพราะว่านะครับเป็นคลิปที่นะครับถ้าจะเป็น AI นี่นะมันน่าจะเป็น AI ยากนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ต้องขอบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับเนาะก่อนอื่นนะครับเนาะขออนุญาต ปักหมุดนิดนึง
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะเล่นอยู่บนลานดิน
ครับ
ตื่นขึ้นมาปุ๊บหายไปแล้ว
ครับ
แล้วหลังจากนั้นพี่สาวตามไหม
ก็ตามหาครับตามหาอยู่พักหนึ่งก็เข้าใจว่าป้าจะเป็นคนมารับน้องไปก็เลยรีบไปถามป้าอยู่ที่บ้าน ซึ่งบ้านป้าอยู่ติดกับถนนใหญ่
ครับ
ปรากฏว่าป้าก็ตกใจว่าอ้าวป้าไม่ได้ไปรับ ก็เลยรีบเข้ามาหาน้อง พร้อมกับพี่สาวเขา ซึ่งตอนนั้นผมก็กำลังที่จะไปส่ง พระอาจารย์อยู่ที่อำเภอหนองสูง
ครับ
ครับซึ่งผมขึ้นแยกตัวไปรับพระอาจารย์อีก
ครับ
ที่วัด กลับลงมาตอน10 โมงครับตอน10 โมงก็มาจอดรอแฟน ซึ่งเป็นป้านี่แหละครับก็ตอนนั้นกำลังหาเด็กอยู่ผมก็เข้าใจว่าหลานผมเนี่ย น่าจะเล่นอยู่บริเวณหมู่บ้าน
ครับ
นะครับไม่คิดว่าหลานจะโดนอุ้มไปแบบนี้
วันนั้นวันที่เท่าไหร่นะฮะ
เป็นวันที่11ครับ
11นะฮะ
ครับผม
เดือน
เดือนพฤษภาคมครับครับ
พฤษภาเนี่ยนะฮะโอเคแล้วยังไงต่อนะฮะลุง
แล้วทีนี้ผมก็ได้ไปส่ง คือก่อนที่จะไปส่งพระก็เลย โทรศัพท์ไปบอกแม่ให้รีบกลับมาหาเพราะว่าแม่เขาอยู่ที่สวนยางพารา
จ้ะ
คือยัง หยอดน้ำกรดหยอดยางพารายังไม่เสร็จก็เลยให้รีบกลับเข้ามาเพราะผมต้องไปธุระให้เสร็จ
จ้ะ
ผมก็รีบไปรีบกลับพอกลับมาถึงบ้านใช้เวลา ถึงประมาณบ่าย 2ครับ
ครับ
เพราะว่าไปที่อำเภอหนองสูงฝนกำลังตกก็เลยปิดโทรศัพท์ไม่ได้สื่อสารกันเพราะตอนนั้นแม่เด็กก็ได้โทรไปบอกตอนไปถึงอำเภอเขาวงครับ
ก็คือเริ่มหากันละ
ครับก็เลยโทร
เริ่มใจเสียแล้ววันที่ 11คือหาไม่เจอกัน
ครับ คือเราผ่านไปประมาณไปถึงอำเภอเขาวงเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าก็ได้โทรกลับมาสอบถามแม่เขาบอกว่าหาเจอหรือยัง แม่เขาบอกว่าหาไม่เจอตอนนั้นก็ตกใจครับ
ไม่เจอ
คือจะกลับก็กลับไม่ได้แล้วตอนนั้น แต่ก็พยายามครับพยายามที่จะไปส่งพระก่อนแล้วค่อยกลับมา
สดิ้งพี่สาวของชมพู่ไปบ้าน
อันนี้คลิปที่สองนะครับฟัง
อันนี้ผมไม่ทราบครับ เพราะตอนนี้ผมขับรถออกจากบ้านผมยังไม่เห็นหลานผมเลยยังไม่เห็นน้องสดิ้งมาที่บ้าน
ครับ
ในระหว่างที่ผมขับรถออกจากบ้านก็ยังไม่เห็นน้อง
ฮะ
สดิ้งยังไม่เห็นตอนนั้นลุงผมยังไม่เห็นตอนนั้นน่ะ
มันมีอันหนึ่งอันนี้ที่ผมถามลุงเนี่ยเพื่อให้ลุงเขาจะได้ตอบนะฮะเพราะว่า ในสิ่งที่หลายๆคนค้างคาใจแล้วลุงเองก็จะได้แสดงความบริสุทธิ์ใจของลุงด้วยนะฮะ มันมีกรณีที่มีคนเนี่ยเขาบอกว่าลุงเองตอนที่ไปอยู่ที่วัดแล้วลุงไปบอกว่า เนี่ยมาช้าหน่อยพอดี หาหลานอยู่หลานหายไป ตอนนั้นลุงรู้แล้วเหรอ
ไม่ได้พูดครับ
ไม่เคยพูดใช่ไหม
ลุงยังยืนยันว่าลุงยังไม่ได้พูดประเด็นนั้น
ไม่ได้พูดนะฮะ
วัดพระที่วัดก็ยังไม่รู้แม้กระทั่งพระอธิการบุญมาก็ไม่รู้
แสดง
อ้าว
บริเวณหน้าบ้านตรงนั้นมันเป็นยังไงฮะ
ฟังนะ ผมหลบอันที่สองก่อน
ก็
มาฟังอันที่หนึ่ง
ที่บ้านพี่สาวหลับจะเป็นตะแคร่นะครับส่วนน้องเนี่ยจะเล่นอยู่ตรงทางซอยหน้าบ้านครับ
ครับ
เป็นถนนครับเป็นถนน
ก็คือแยกกันอยู่คือพี่เนี่ยนอนอยู่บนแคร่
ครับ ครับ
แล้วก็มองน้องอยู่ตลอดเวลา
ครับ
พี่หลับไปน้องเล่นอยู่บนลานดิน
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะเล่นอยู่บนลานดิน
ครับ
ตื่นขึ้นมาปุ๊บหายไปแล้ว
ครับ
แล้วหลังจากนั้นพี่สาวตามไหม
ก็ตามหาครับตามหาอยู่พักหนึ่งก็เข้าใจว่าป้าจะเป็นคนมารับน้องไปก็เลยรีบไปถามป้า
ที่ผมทวนนะครับท่านผู้ชมนั่นเป็นคลิปที่หนึ่งนะครับ พอคลิปที่สองเนี่ยลุงพลบอกไม่รู้ว่าเรื่องไหนน้องชมพู่มาฟังนะอาจจะอย่าเพิ่งด่าผมนะครับคลิปที่สองมาฟังดู
โทรศัพท์ไปบอก ไม่ได้สื่อสารกันเพราะตอนนั้น
ดูคลิปที่สองนะ
แม่เด็กก็ได้โทรไปบอกตอนไปถึงอำเภอเขาวงครับ
ก็คือเริ่มหากันแล้ว
อันนี้คลิปแรกอยู่
เริ่มใจเสียแล้ววันที่ 11คือหาไม่เจอกัน
ครับ คือเราผ่านไปประมาณไปถึง นะครับ คือจะกลับก็กลับไม่ได้แล้วก็
เดี๋ยวมาดูคลิปสองนะลุงพลบอกไม่ตรงกับคลิปแรกอ่ะ
แต่ก็พยายาม ที่จะไปส่งพระก่อนแล้วค่อยกลับมา
ครับ
สดิ้งพี่สาวของชมพู่ไปบ้านลุงกี่โมง
นี่มาแล้ว
อันนี้ผมไม่ทราบครับ
เห็นไหม
อืม
เพราะตอนนี้ผมขับรถออกจากบ้านผมยังไม่เห็นหลานผมเลยยังไม่เห็นน้องสดิ้งมาที่บ้าน
อันนี้ลุงพลจะพูดคนละอย่าง กับอันนั้นนะ ครับ ครับ
ในระหว่างที่ผมขับรถออกจากบ้านก็ยังไม่เห็นน้อง
ฮะ
สดิ้งยังไม่เห็นตอนนั้นลุงผมยังไม่เห็นตอนนั้นน่ะ
มันมีอันหนึ่งอันนี้ที่ผมถามลุงเนี่ยเพื่อให้ลุงเขาจะได้ตอบนะฮะเพราะว่า ในสิ่งที่หลายๆคนค้างคาใจแล้วลุงเองก็จะได้แสดงความบริสุทธิ์ใจของลุงด้วย
ครับ
นะฮะ มันมีกรณีที่มีคนเนี่ยเขาบอกว่าลุงเองตอนที่ไปอยู่ที่วัดแล้วลุงไปบอกว่า เนี่ยมาช้าหน่อยพอดี หาหลานอยู่หลานหายไป ตอนนั้นลุงรู้แล้วเหรอ
ไม่ได้พูดครับ
ไม่เคยพูดใช่ไหม
ลุงยังยืนยันว่าลุงยังไม่ได้พูดประเด็นนั้น
ไม่ได้พูดนะฮะ
วัดพระที่วัดก็ยังไม่รู้แม้กระทั่งพระอธิการบุญมาก็ไม่รู้
แสดงมีคนใส่ร้ายตรงนี้
มันจะมีคำให้การของพระอธิการบุญมาที่ทางเจ้าหน้าที่เรียกท่านไปสอบสวนท่านอธิการบุญมาบอกว่าผมน่ะได้พูดแล้วว่าหลานหายนะ
นั่นไง
นั่นแหละครับคำให้การของพระอธิการบุญมามันไม่ตรงมันไม่ใช่
มันทำให้ลุงกลายเป็นน่าสงสัยเพราะตอนที่ไปเนี่ยลุงยังไม่รู้เลยว่าหลานหายไปแต่พอไปถึงวัดปุ๊บกลายเป็นพระบอกว่าอ๋ออันเนี้ยมันมาบอกกันในคนบอกว่าตามหาหลานอยู่
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ ครับประเด็นวันนั้นที่ผมไปถึงวัดผมไปจอดรถหน้าศาลาการประเรียนแล้วผมก็เข้าไปที่ศาลาการประเรียนเพื่อที่ไปกราบพระประธานกราบพระประธานเสร็จผมทุกครั้งผมไปจะกราบพระประธานตลอด แล้วผมนำ บาตร ของท่านกลดของท่านร่มของท่านและเครื่องใช้ส่วนตัวนะมาขึ้นที่รถแล้วผมก็ได้เดินไปที่ครัวกลางของวัดไปเจอพระอธิการบุญมาอยู่กับป้าดอนกับป้าทองซึ่งเป็นอุปถากที่ไปวัดทุกวัน
ครับ
ผมก็เลยเข้าไปคุยกับพระอาจารย์ว่าวันนี้ผมจะไปส่งครูบารัตน์เนี่ยพระอาจารย์จะไปส่งผมไหมครับ
ครับ อันนี้คือ
ทีนี้พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าพระอาจารย์มีธุระที่จะซ่อมสายไฟที่มันหักโค่นลงมาที่ว่าต้นยางนาหักล้มทับวันที่10ผมก็เลยบอกพระอาจารย์ว่าโอ้ยถ้าวันนี้ถ้าผมไม่ติดธุระที่จะไปส่งพระครูบารัตน์เนี่ยผมจะอยู่ช่วยท่านซ่อม
ครับ
ประเด็นนี้แหละที่ท่านเอาไปพูดให้ ตำรวจฟังแล้ว มันเป็นวันเดียวกันที่ผมพูด ซึ่ง
คือพระไปพูดเอง
ใช่ครับ
แล้วซึ่งตอนนั้นพระก็ไม่ได้รู้ด้วยว่าชมพู่หายไป
ไม่ทราบครับ
แต่พอถึงเวลาตำรวจเรียกไปปุ๊บก็
ก็ไปเชื่อพระอาจารย์พูดเลยครับไม่ได้เชื่อคำพูดของผม
คลิปที่ 2นั่นเนี่ยเดี๋ยวดูคลิปที่สาม
ลุงมีโทรศัพท์กี่เบอร์
นี่คลิปสามมาแล้ว
มีเครื่องเดียวครับวันนี้เอามาด้วย
แล้วตอนที่โทรศัพท์เข้ามาหาลุงเขาโทรหาที่ไหนตอนที่บอกว่าน้องหายไป
ก็โทรศัพท์เครื่องนี้ครับ
แล้ว
ถ้าจะใช้ก็ใช้เครื่องเดียวนี้
แล้วตอนที่โทรศัพท์ที่ตอนนั้นบอกว่าป้าเมียลุงกับป้าแตนคุยกับทางแม่น้องชมพู่อยู่นั้นเครื่องไหน
มันจะมีระหว่างทางที่เราเดินทางขึ้นไปแบบที่จะไปส่งครูบารัตน์ในระหว่างทางน่ะจะใช้เครื่องของป้าถอน
อ๋อ
แต่ตอนที่โทรไปบอกแม่น้องชมพู่ว่าน้องชมพู่ไม่เห็นน่ะน่าจะเป็นเครื่องของป้าแตนเองของผมเองนี่แหละที่โทรไป
ก็คือมีอยู่อันเดียว
มีอยู่เครื่องเดียวครับหลักฐานทุกอย่างยังอยู่ครบผมไม่ลบเบอร์โทรทิ้ง
มันก็มีพิรุธหนึ่งก็คือเรื่องของการทราบเหตุที่น้องหายเขามีการไปหลุดปากพูดกับพระว่าเขารู้ว่าน้องหายแต่ถามว่ารู้ได้อย่างไรเขาก็บอกว่าเขาได้รับโทรศัพท์จากภรรยาซึ่งโทรศัพท์มีเครื่องเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะโทรสื่อสารหากันแล้วเวลาที่เขาหายไปช่วงนั้นเขาก็ตอบไม่ได้ว่า50นาทีทำไมแค่มารับพระเนี่ยหายไป50นาทีซึ่งมันใช้5นาทีก็พอเขาก็พยายามเอาเหตุการณ์ต่างๆว่าเขาทำนู่นทำนี่แล้วก็เหตุการณ์พวกนี้มันไม่มีอยู่จริงตอนแรกเนี่ย
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมรู้แล้วว่าไม่น่าจะเป็น AI นะครับเพราะว่า อันเนี้ยนะครับเป็นรายการนะครับที่ทีมงาน ตัดมาเป็น3ช่วง แต่ละช่วงมันไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมลอง แสดงความคิดเห็นมาที่ว่านะครับสิ่งนี้หรือไม่นะครับที่นะครับลุงพลจึงจาก20เป็น26นะครับอันนี้เราไม่ได้ไป เยาะเย้ยถากถางนะครับเรายังเชื่อว่านะครับลุงพลเนี่ยเราไม่เห็นนะครับอย่ามาด่านะครับถ้าใครคิดจะด่าผมนะครับตบปากเอง3ครั้งนะครับ นะครับ คือนะครับเราเนี่ยด้วยความที่เราไม่เห็นแล้วก็บางรายการที่ออกรายการทีวีเนี่ยนะครับเราไม่ได้ติดตามเราไปมุ่งหวังอยู่ตรงนู้นนะบ้านบักแตบ้านแม่น้องชมพู่บ้านพ่อใหญ่ชาญนะครับบ้านสีกอนะครับซึ่งรายการ โหนกระแสนะครับ ของพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยลงไปในพื้นที่ตรงนั้นแล้วคุยกับหลายๆคนก็เห็นตรงนั้นเราจะมุ่งตรงนั้นมากกว่าเราไม่ได้มามุ่งตรงนี้คราวนี้นะครับเรามาย้อนดูในรายการของโทรทัศน์เนี่ยนะครับลุงพลเนี่ยนะครับ แกพูดไม่ตรงกันนะครับท่านผู้ชมเข้าใจไหมนะครับเข้าใจความว่าพูดไม่ตรงกันไหมตำรวจเขาคงจะเอาไอ้ตรงนี้มั้งนะครับไปตรงนั้นท่านผู้ชมเพราะว่านะครับเป็นคำพูดของลุงพลเองนะครับซึ่งไม่มีใครไป ดัดหรือว่าเสริมนะครับนะครับอย่ามาด่าผมนะครับท่านผู้ชมฟังได้เหตุได้ผลนะครับเนาะผมก็นะครับยังเชื่ออยู่นะครับว่า สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยนะครับว่าลุงพลเนี่ยนะครับ ที่ผมสิ่งที่ผม เขาไม่ได้ทำเพราะผมไม่เห็นไงนะครับหรือว่าใครเห็นนะครับ ผมก็ไม่เห็นใช่ไหมพี่สุขใจนะครับใช่ไหมพี่ดุษฎีนะครับล้อมเล็กนะครับใครบอกว่าภาพหลุด ภาพหลุดเหรอ เมื่อกี้นี่เปิดคลิปนี่เหมือนสะกดจิตได้หลายคนนะนั่งนิ่งกันเลยนะครับเน็ตหลุดภาพหลุดหรือเปล่าฮะนะครับมันทำไมมันนิ่งเหลือเกินอ่ะ นะครับ แกตอบไม่เหมือนกันนี่สิใช่นะครับมีสนธยานะครับเนาะสวัสดีครับผมท่านสุวรรณนะครับเนาะ เคยฟังแต่คลิปที่สอง ที่ยัง เคยฟังแต่คลิปที่สองยังไม่เคยฟังอ๋อนะครับเป็นรายการของโหนกระแสนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ นะครับเนาะสวัสดีสกิด99นะครับแม่ไก่เถื่อนนะครับเนาะทักทายนะครับเนาะพี่น้ำนะครับพี่เมย์นะครับเริ่มสับสนแหละ ก็ <laughs> พี่บุญช่วยนะครับผมสวัสดีครับผมนะครับคอมเมนต์มันไม่ขึ้นมันค้างอยู่ตรงนั้นนะครับแต่มันมาโผล่อยู่ตรงนี้นะครับเนาะขอบคุณมากครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับเนาะพี่อาริยานะครับเนาะลุงชาติชายสกิดข่าว4นะครับเนาะแล้วก็อีสานตัวจริงครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับเนาะ หรือว่าโทรศัพท์มาผ่านหน้าจอตรงนี้ได้นะครับหากว่าผมนำเสนอข่าวออกไปแล้วเนี่ยมันผิดเพี้ยนหรือว่ามันไม่ถูกใจใครนะครับเนาะอันนี้ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับเนาะเพราะมันเป็นข้อมูลในสิ่งที่หลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไม ศาลตัดสินไปเนี่ยโหดไปหรือเปล่าศาลอย่างงู้นอย่างนี้หลายคนไปคิดอย่างนั้นท่านผู้ชมผมไม่อยากให้ไปพูดถึงศาลนะครับเพราะว่านะครับ พูดถึงศาลเนี่ยมันจะเสี่ยงถึงคุกถึงตัวเรานะครับเนาะฉะนั้นนะครับวิเคราะห์ฟังเอาเองก็แล้วกันนะครับเนาะว่า